เหมียวได้เวลาอาหารเย็นแล้ว กินอาหารกันแล้วนะ หลวงปู่จัดอาหารให้กิน กุบกับกุบกับ อันนี้กินอาหารเม็ดเด็ก เด็กๆชอบกินอาหารเม็ดเด็ก อาหารเม็ดเด็ก เม็ดเด็กคืออะไร เม็ดเด็กคืออันนี้ครับ เม็ดเด็กคืออันนี้ เด็กๆชอบกิน ตอนนี้กินกันกุบกับกุบกับกุบกับ พร้อมทั้งอาหารเปียก อาหารเปียกก็มีก็กิน อาหารเปียกอยู่ข้างในครับ ข้างในกินอาหารเปียกกัน แล้วก็กินกันอิ่มหนำสำราญ ขณะนี้กินเสร็จแล้ว กินแล้วเมื่อกี้นี้ไม่ได้จัด ไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ถ่ายภาพให้ดูนะ ไม่เป็นไร หลวงปู่ต้องฉีกอาหารแกะอาหารให้เขากินนะ นี่เป็นอาหารเปียก น้องแม่สี สามสีอ่อน ทำมากินแล้ว ไม่กิน ตอนนี้มีแมวเหมียวป่วยหลายเหมียวอยู่นะ อาการท้องเสียกับมีน้ำมูกเจ็บตา น้องที่ไปพบหมอมาเมื่อตอนเช้า ตอนนี้ก็รับมาแล้วนะ มาพักฟื้นอยู่ ก็ให้เขาพักฟื้นก่อนเนาะ จะไม่ไปรบกวนเขาหรอกเนาะ ก็แจ้งให้ทราบว่ากลับมาแล้ว <laughs> นอนอยู่ในกรงนี่ครับ แยกไว้อยู่ พักฟื้นให้เขาหายดีก่อนค่อยออกมาเดินเล่นเนาะ ตอนนี้เป็นภาพที่ไม่ควรที่จะมาให้ <laughs> เผยแพร่สื่อสาธารณะเนาะ เพราะแมวป่วยนอนอยู่ ไม่เป็นไรครับ ให้เขานอนอยู่นั่นแหละเนาะ ก็ให้ดูให้ชมเฉพาะเหมียวที่มากินข้าวกันตรงนี้ กุบกับกุบกับ <laughs> น้องที่ป่วยอยู่ก็ให้เขาพักเนาะ เพราะว่ามี เขาเรียกว่าอะไร มีข้อกำหนดอยู่ว่า ไม่ควรนำภาพที่น้องเหมียว หรือว่าสัตว์อื่นๆที่เจ็บป่วยออกมาให้ผู้ที่ชมเป็นสื่อสาธารณะ เพราะเป็นการไม่สมควร ทำให้จิตใจผู้ชมหดหู่ห่อเหี่ยว ครับ ก็ตามนั้นแหละเนาะ ก็ให้ถ่ายให้กับดูเฉพาะเหมียวที่แข็งแรง แข็งแรง ดูแล้วเพลินใจมีความสุขครับ อันไหนดูแล้วมีความทุกข์ความเครียดกังวล ก็ไม่สมควรเอามาให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ช่วงต่อไปนี้ก็ต้องระมัดระวังหลายๆอย่างเนาะ คลิปที่หลวงปู่ไปก็อาจจะทำแบบคลิปสั้นๆหน่อย ไม่ทำยาว ทำยาวบางครั้งเรื่องราวยืดเยื้อ แล้วก็ <laughs> บางครั้งเราไม่รู้ว่าพบกับเหตุอะไรที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมบ้าง นำเผยแพร่ไปก็ไม่สมควรนะ ก็แจ้งให้ทุกคนรับทราบแล้วว่า บางอย่างที่หลวงปู่ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะไม่ควรนะ ก็อันนี้เป็นกฎที่เขาแจ้งมาให้หลวงปู่ได้รับรู้รับทราบว่า ต่อไปนี้มันมีกฎอะไรเข้มขึ้นมาเรื่อยๆ นะ แล้วก็ต้องปฏิบัติตามนั้น เพื่ออนุรักษ์ <laughs> เพื่อรักษาช่อง รักษา มารยาททางสังคมไว้ <laughs> ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่าน สาธุ